เอาแล้วนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมกับแชมป์เช่นเคยนะครับ แชมป์แชร์แนล นั่นเอง สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แนะนำแอป โปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่สามารถดาวน์โหลดเกมได้เยอะมากเลยครับ ผมไปเห็นตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนแบบว่าไม่อยากเสียตังค์ซื้อเกม ผมขอแนะนำเลยครับตัวนี้นะ เพื่อมันตัวนี้มันชื่อว่า เนี่ยครับนะนะเดี๋ยวจะหน้าตาเนี่ยครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ โปรแกรม มันชื่อว่า Zona นะครับ โปรแกรม Zona เนาะ โอเคจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้า เดี๋ยวจะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ไปดาวน์โหลดกัน เอาไว้โหลดเกมเอาไว้เล่นอะไร อันนี้ก็เกมทั้งหมดนะครับ ส่วนมากได้มาจากนี่แหละครับ ตัวนี้นะโซน่านี่แหละครับ เนี่ยเกมพวกที่ผมโหลดมาไว้ครับ มีแต่เกมดีๆครับ แต่ว่า เดี๋ยวเรา ถ้าโหลดมาปุ๊บก็ติดตั้ง ติดตั้งเลยพอเสร็จเรียบร้อย อะไรแล้วเนาะ เนี่ย นะของผมก็โหลดมาไว้แล้วแหละ แต่ว่าผมมัน มันไม่ให้ติดตั้งนะครับนะ นะมันไม่ให้ติดตั้งอีกครับนะ เพราะว่าผมติดตั้งไปแล้ว นะครับ เราจะเปิด หน้าโปรแกรมให้ดู นะครับ อ่า นี่ก็คือเกมทั้งหมด เดี๋ยวผมจะขยายจอใหญ่นะ นี่คือเกมทั้งหมดที่ผมโหลดมานะครับเนี่ย ดูว่าเยอะแค่ไหนครับ เนี่ยครับ โหลดมาแล้วเล่นได้ เล่นได้แน่นอนครับ แต่ว่ามันก็บางเกมไฟล์มันก็ ไฟล์มันก็เออเสียนะครับ มันไม่สามารถติดตั้งแล้วเล่นได้ครับ เนี่ย เนี่ยเหมือนเกมนี้ครับ เคยมีปัญหาอยู่ครับตอนเนี้ย ตอนแรกมันติดตั้งไม่ได้ มันโหลดเต็มแล้วนะครับเนี่ย โหลดเต็ม สิบแปดกิก แต่พอเวลาติดตั้งแล้วมัน ติดตั้งไม่ได้ครับ ผ่านไปสัก ห้า ห้าหกวันนะครับ แล้วผมมากดมันก็ติดตั้งได้เลย เพื่อนๆก็ ใจเย็นๆก่อนนะครับ ถ้ามันติดตั้งไม่ได้หรือยังไง บางตัวมันก็ติดตั้งได้ ติดตั้งได้ปุ๊บแล้วก็เล่นได้เลย บางตัวก็ยังไม่ได้อย่างเงี้ย อ่า เนี่ย เนี่ย ซี เอส โก ไม่ต้องเสียตังค์เลย ได้มาแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นของต่างประเทศครับ ตัวนี้ แล้วก็มีหนัง มีหนังด้วย อ่า นะครับ เนี่ย มีหนัง แล้วก็หน้าเกมที่เราต้องไปโหลดก็เนี่ยครับ เกม อ่า เนี่ยหนังก็มีประมาณนี้ครับ แล้วท่านผู้ชมจะเลือกดู มันชื่อเรื่องอะไร นะ อ๋อก็ประมาณนี้ครับ ก็เยอะ พอสมควรเลยแหละ อ่ามาดูเกมกันบ้างครับตอนทีนี้ เนี่ยนี่คือหน้าเกมครับ นี่คือเกมทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย บางอันก็ความจำเยอะบางอันก็ไม่เยอะครับ อ่า แล้วแต่เพื่อนๆชอบกันแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมครับเกมเกมเยอะจริงครับ ผมบอกเลย เดี๋ยวสมมุติว่าเนี่ยถ้าเราอยากได้เราก็กดเข้าไปดู เนี่ยครับมันจะมีบอก ขนาดด้วยว่ามันกี่กิกกี่กิก ขนาดเกมเท่าไหร่ เนี่ยก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับโปรแกรมโซน่านะครับ เราไปโหลดกันดูนะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ